สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เกิดจากความตั้งใจที่ว่าไหนๆก็เรียนจบจากมศวทั้งที แต่ไม่เคยทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับมอตัวเองเลยค่ะ แล้วพอดีว่าวันนี้เราเดินทางไปคืนชุดครุยที่มอพอดีเลยถือโอกาสจัดคอนเทนต์เบาๆสักหน่อย คลิปนี้ก็เลยจะมาแชร์วิธีเดินทางไปมศว หรือมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒของเราเอง ซึ่งตลอด 4 ปีที่ผ่านมานะคะ เราไปแค่วิธีนี้เท่านั้น ไม่เคยไปด้วยวิธีอื่นเลยค่ะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะคุ้นชินกับการเดินทางไปมศวด้วย MRT หรือไม่ก็ทางเรือใช่ไหมคะ ตรงคลองแสนแสบ แต่มีอีกวิธีหนึ่งค่ะที่เราสามารถเดินทางมาที่มอได้อย่างสะดวกมากๆ ก็คือการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าหรือว่า BTS นั่นเองค่ะ วิธีการเดินทางก็คือให้ทุกคนนั่ง BTS มาลงสถานีอโศก ให้เดินตรงมาทางออกที่ 6 ซึ่งเป็นทางออกที่ด้านซ้ายมือเนี่ยจะติดกับ Terminal 21 เป็นทางเชื่อมเลยนะคะ แล้วก็เชื่อมกับ MRT ด้วยค่ะ พอออกมาแล้วเนี่ยก็ให้ทุกคนเดินตรงไปตามทางของ Skywalk ได้เลย
Honesty never looks good when you try to wear a lie. No makeup won't make me cute when I'm trying not to cry. The internet.
ตรงไปเรื่อยๆจนเจอกับทางเชื่อมเข้าตึก Interchange ตรงนี้เลยนะคะ ตรงทางซ้ายเดินเลี้ยวซ้ายไปเลย เราจะเดินทะลุเข้าตึกนี้เพื่อไปนั่งพี่วินมอไซค์กันค่ะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าตรงข้างล่างเนี้ยก็มีพี่วินใช่ไหม ทำไมเราไม่ลงบันไดมานั่งตรงนี้เลย จริงๆแล้วเนี่ยพี่วินตรงนี้ก็นั่งได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าราคาจะแพงกว่า ซึ่งข้างล่างเนี้ยราคาจะอยู่ที่ 20 บาท ส่วนที่เราจะพาเดินทะลุตึก Interchange ไปเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 10 บาทเท่านั้นคือถูกมาก เราจะยอมนั่งพี่วินราคา 20 เนี่ยก็ต่อเมื่อเราสายแบบสายไม่ไหวจริงๆแบบรีบมากกลัวเช็คชื่อเข้าคลาสไม่ทันนะคะ แต่ถ้าวันไหนทันแน่ๆเนี่ยชิวๆก็เดินเข้าตึก Interchange ดีกว่า วิธีเดินก็คือเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าทางเชื่อมตึก Interchange ตรงนี้นะ แล้วก็ให้ทุกคนเดินตรงมาที่ประตูบานเลื่อนนี้เลยค่ะ จากนั้นเลี้ยวขวา แล้วก็เดินไปตามทางเรื่อยๆ จะเจอกับบริษัทนี้เลยสีแดงๆ เด่นชัดมาก ก็ให้ทุกคนเดินเข้าซอกข้างๆนี้ไปนะคะ แล้วก็จะเจอกับบันไดเลื่อน จากนั้นก็ลงบันไดเลื่อนไปค่ะ ลงบันไดเลื่อนไปชั้นแรกก็จะเจอกับร้านทำผมตรงนี้ ก็ให้ทุกคนเดินเลาะลงไปอีกชั้นหนึ่ง คราวนี้ก็จะเจอกับประตูบานเลื่อนตรงนี้ค่ะ ก็เดินออกประตูไปเลยก็จะเจอกับพี่วินของเราแล้ว ตรงนี้นะคะ เวลาสถานการณ์ปกติเนี่ยคนจะเยอะมาก แถวเคยยาวเลยประตูมาก็มี ต้องตัดแถวเป็นแถวเรียงหน้ากระดาน3แถว ส่วนมากเลยคนจะเยอะช่วงประมาณ 8 โมงถึงเกือบ 10 โมงค่ะ เพราะว่าหลายๆคณะเนี่ยจะเรียนเช้ากันเยอะ ถ้าวันไหนมีเรียนบ่ายก็ชิลไป เพราะว่าไม่ต้องต่อแถวเลย พอถึงคิวเราแล้วเนี่ยเราก็เดินไปที่พี่วินคนแรกของแถวที่เขาจอดเรียงกันอยู่นะ แล้วบอกพี่เขาว่า
ไป มศว ประตู 1ค่ะ
ปกติเราจะบอกพี่เขาให้ไปอยู่แค่2ประตูนะ ก็คือประตู 1 ที่เป็นประตูที่ติดกับตึกแกรมมี่ แล้วก็ใกล้กับคณะสังคมที่เราอยู่เลยค่ะ กับอีกประตูหนึ่งคือประตู 2 ที่จะไปโผล่อีกทางนึงที่จะใกล้กับหอนาฬิกา แล้วก็โรงอาหารค่ะ ก็แล้วแต่ว่าใครอยากจะให้พี่วินพาไปประตูไหนที่ใกล้กับจุดหมายที่ตัวเองจะไปเนาะอ๋อลืมบอกไปค่ะ ซอยที่พี่วินพาเราซิ่งเข้าไปยังในมอเนี่ย เราสามารถเดินเข้าไปได้นะคะ ถ้าไม่รีบมาก หรือกรณีที่คิวพี่วินเนี่ยยาวมากจนไม่สามารถรอได้ เราก็เคยเดินเข้ามอเหมือนกันค่ะ แต่จะแอบบอกว่ามันเหนื่อยเหงื่อไหลไคลย้อยมากแบบว่าหมดสวยหน้าเมื่อก่อนถึงมอกันเลย ทางที่ดีเนี่ยเผื่อเวลาดีๆ แล้วก็นั่งวินเถอะค่ะทุกคน เตือนแล้วนะ
Then why do I find myself all alone tonight?
ตอนนี้เราก็ถึงหน้ามหาลัยแล้วค่ะ เห็นไหมว่ามอเราเนี่ยติดกับตึกแกรมมี่แค่เอื้อมมือเท่านั้น เวลาเลิกเรียนเนี่ยเราก็จะชอบเจอศิลปินหลายคนออกมาจากตึกนะ อย่างที่จำได้เนี่ยเคยเจอพี่พุทธคือหล่อมากเขาออกมาจากตึกแล้วก็มีคนขอถ่ายรูปค่ะ พอเราถึงประตูหนึ่งแล้วเนี่ยพี่วินจอดเรียบร้อย เราก็เดินเข้ามอไปเลยนะ ตรงไปจะเจอกับหอพระค่ะ แล้วก็แวะไหว้ท่านกันสักหน่อยนะคะทุกคน น้องๆสายมูคนไหนที่ตั้งใจจะเข้าที่เนี่ยก็มาไหว้ขอพรกันได้นะ ส่วนด้านขวาตรงข้ามกับหอพระจะเป็นพวกห้องกองบริการ ส่วนกิจการนิสิต บลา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  เป็นโซนที่แบบสำหรับน้องๆที่จะเข้าที่นี่ก็จะต้องมายื่นเอกสารต่างๆ รวมถึงพี่ๆปีอื่นๆด้วยนะ ก็จะมีการมาขอเอกสารหลายๆอย่างที่นี่เลยค่ะ และถ้าเราเดินตรงมาจากหอพระก็จะเจอกับคณะสังคมค่ะ คณะเราเองคณะนี้ ข้างล่างตึกเนี่ยก็จะมีห้องส่วนกลางให้นั่งรอเพื่อน หรือว่าทำงานกลุ่มกันด้วย เป็นห้องแอร์เนาะ แล้วก็มีที่กดน้ำให้เติมน้ำฟรีด้วยค่ะ เอาละค่ะ แนะนำกันพอสังเขปเนาะ เราก็ไม่ได้ถ่าย footage มาครบทุกที่ของมอซะด้วย เราจะอธิบายขากลับเลยละกันนะทุกคน ให้ทุกคนเดินมาหาพี่วินที่จุดเดิมกับที่มาตอนเช้าเลยค่ะ หน้าตึกแกรมมี่เนี่ยแหละ ถ้าคิวไม่ยาวก็นั่งได้เลย แต่ว่าถ้าวันไหนเลิกเรียนเวลาเดียวกับน้องๆโรงเรียนสาธิตประสานมิตรแล้วก็รอคิววนไปค่ะทุกคน ยาวมากบอกเลย ถ้าพอถึงคิวแล้วเนี่ยก็ให้บอกพี่วินว่าไป interchange เขาก็จะพาเราไปจอดตรงหน้าทางเข้าตึกทางเดียวกับที่เรามาตอนเช้าเลย
Then why do I find myself all alone tonight?
ก็ให้เราเดินทะลุตึกขึ้นไปด้านบนทางเชื่อมไปรถไฟฟ้าเหมือนเดิมที่เราเคยเดินมาตอนเช้าค่ะ
Live like you live free like you, yeah. Be like you, be loved like you, yeah.
อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะคะ ตอนเช้าๆถ้าใครแบบว่าปวดเข้าห้องน้ำไม่ไหวแล้วแบบต้องเข้าเดี๋ยวนั้นเลยอะเราสามารถเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้นะ คือทางเชื่อมตรง interchange เนี่ยพอเราเข้าประตูมามันจะมีห้องน้ำเดินตรงไปทางนี้เลยค่ะ เราชอบแวะเข้าก่อนเข้ามอตลอดเลย เพราะว่าทนไม่ไหว ห้องน้ำก็คือสะอาดมากๆด้วยนะคะ แบบเข้าได้สบายใจมากๆ เอาละค่ะ และนี่ก็คือวิธีเดินทางมา มศว ด้วยรถไฟฟ้าหรือว่า BTS นั่นเอง ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่ต้องการเดินทางมาที่นี่เนาะ โดยเฉพาะน้องๆที่มีความฝันอยากเข้าเรียนที่นี่ ก็ขอให้ได้ดังใจหวังแล้วก็เข้ามาเป็นรุ่นน้องของเรานะคะ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ คลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ฝากติดตามกันด้วย วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ